นอกจากจะส่งละครเรื่องใหม่มายานางฟ้ามาสร้างความสุขกับคุณผู้ชมแล้ว True4U ยังมีกิจกรรมดีๆ ส่งมอบความสุขเพื่อก้าวที่สดใส ชวนแฟนๆละคร ร่วมบริจาคซื้อรองเท้าใหม่ให้เด็กยากไร้ กับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กอีกด้วย
ละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีทั้งแนวของการสอดแทรกเรื่องแนวความคิดเรื่องความกตัญญูเรื่องความมุ่งมั่นดังนั้นเนี่ย ช่อง True4U ของเราเนี่ยเป็นช่องที่สโลแกนของเราบอกแล้วให้คุณมากกว่าความบันเทิง
เรื่องมายานางฟ้าเนี่ยนะคะจะนำเสนอในเรื่องของความเป็นคนต้องบอกความเป็นคนของทั้งทุกๆคนที่มันจะต้องมีเหตุผลของตัวเอง
ในเรื่องมายานางฟ้ารับบทเป็นอลิสาค่ะตัวนางเอกมีความฝันที่จะเป็นช่างทำรองเท้าเป็นดีไซเนอร์รองเท้าเหมือนคุณพ่อค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกๆคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรากับกิจกรรมส่งมอบความสุขเพื่อก้าวที่สดใสนะครับผม
ติดตามมายานางฟ้าได้ที่ช่อง True4U สถานีโทรทัศน์ดิจิทัลฟรีทีวีที่ให้คุณมากกว่าความบันเทิง